สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพบกับรายการ Aqua Life Channel นะครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ได้เกิดองค์กรอีกองค์กรหนึ่งในอุตสาหกรรมกุ้งขึ้นมา คือเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยนะครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็ทางพี่ปุ๊กพี่ชวลิตแสงฉายครับท่านก็เป็นประธานของกลุ่มเครือข่ายนี้นะครับผม
ครับ
ครับก่อนอื่นเลยครับพี่ปุ๊กแสดงความยินดีก่อนว่าโอเค แสดงความยินดีในเรื่องของเป็นประธานได้รับความไว้วางใจจากสมาชิก
ครับ
ตรงนี้ครับพี่ปุ๊กอยากจะให้พูดถึงความรู้สึกที่เพื่อนสมาชิกได้มอบความไว้วางใจตรงนี้ดำรงตำแหน่งประธานนะครับพี่ปุ๊กครับ
ครับ คือณวันนี้ ท่ามกลาง กระแส ของความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวกุ้งเนี่ย
ครับ
บางครั้งอาจจะมองว่าการรวมตัวที่ เป็นกิจจลักษณะและเป็นทางการเนี่ย เริ่มอ่อนกำลังลง
ครับ
ก็เลยมีการพูดคุยในกลุ่ม เครือข่ายกุ้ง ภาคใต้เป็นอันดับแรก
ครับผม
ก่อนที่จะมาเป็นเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทย
ครับ
ในวันนี้
ครับผม
เรามองว่า ปัญหาทุกปัญหาเนี่ย ถ้าไม่มีการ รวมพลังของเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ทั้งประเทศ
ครับ
ย่อมเป็นกำลังที่มันไม่แข็งแรง
อืม
มันไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้งเนี่ย ให้ไปอย่างมีรูปมาทำได้
ครับพี่
ครับก็เลยมีการรวมตัวขึ้นแล้วนักการรวมตัวเรามีมาก่อนแล้ว
อ่า
แต่ณ เมื่อวานนี้ที่มีการประชุมเมื่อวันที่ 21 เนี่ย
ครับ
เราแสดงจุดยืนให้เห็นชัดขึ้นว่า เราเมื่อก่อนเราเป็นเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้ง
ภาคใต้
ภาคใต้
ครับ
วันนี้เราตัดภาคใต้ออก
ครับ
คำว่าตัดภาคใต้ออกก็หมายถึงว่าเรามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะรวมเกษตรกรทั่วประเทศ
อืม
ให้เป็นอันหนึ่งเดียวกัน
ครับผม
ครับนี่คือเป้าหมายหลักเลย
อันนี้คือเป้าหมายแล้วก็ที่เราที่แน่วแน่ของเราเลย
เป้าหมายหลักเลย ครับผม
ครับ ตรงนี้ครับพี่ปุ๊กครับเมื่อเราได้มีการรวมตัววันนี้อย่างที่เราแถลงข่าวไป 14 องค์กร
ครับ
กลุ่มภาคผู้เลี้ยง
ครับผม
ครับผมตรงนี้พี่ปุ๊กอยากจะทราบถึงตัวนโยบายในภาพรวมครับผมเบื้องต้นว่านโยบายเนี่ยทางกลุ่มของเราที่เครือข่ายของเราที่จะดำเนินการเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
นโยบายเนี่ยจริงๆแล้ว เราจะผ่าน ชุด อนุกรรมการซึ่งเราจัดมาแบ่งเป็น5กลุ่ม
ครับผม ครับ
ต่อไปเนี่ยภายภาคหน้าเนี่ย ถ้ามันมีปัจจัยอะไรที่เกิดขึ้น ที่เรามีความจำเป็นต้องตั้ง อนุกรรมการเพิ่มเราก็จะตั้ง
อืม
ณวันนี้อนุกรรมการที่เราตั้งนะเดี๋ยวผม ดูนิดหนึ่ง
ครับผม
อันดับที่หนึ่งเนี่ยฝ่ายยุทธศาสตร์และนโยบาย
ครับ
นะเพื่อที่จะขับเคลื่อน ให้ ส่วนต่างๆของอุตสาหกรรมกุ้งอย่างเช่นภาครัฐ นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมประมง กระทรวงพาณิชย์หรือกรมการค้าภายใน
ครับ
นะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สมาคมแช่เยือกแข็ง
อ่า
ซึ่งเป็นผู้ที่ ซื้อกุ้งจากเกษตรกรแล้วก็ส่งไปต่างประเทศ
ครับ
เพื่อที่จะทุกอย่างและแม้กระทั่งผู้ค้าปัจจัย
ก็เรียก
ผู้ค้าอาหาร
ผู้ค้าอาหารก็เรียกได้ว่าทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรม
ทุกภาคส่วนแต่ณการรวมตัวครั้งแรกเนี่ยเราจะ
ครับผม
อาจจะไม่เหมือนองค์กรอื่นๆคือเราเริ่มจากผู้เลี้ยงกุ้งอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วเราตั้งคณะกรรมอนุกรรมการชุดเล็ก เพื่อที่จะประสานทุกภาคส่วน
ครับ
ให้มาด้วยกัน
ประสานทุกภาคส่วนก็คือเราเริ่มจากทางกลุ่มผู้เลี้ยงก่อน
ครับ
หลังจากนั้นก็คือว่าเราก็จะประสานทุกภาคส่วนถ้าเรียกว่า
ทุกภาคส่วน
วิธีการทำงานไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย
ทิศทางเดียวกัน
องค์กรอื่นๆก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมได้ใช่ไหมครับพี่ปุ๊กส่งตัวแทนเข้ามาร่วมได้เพื่อที่จะร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ใช่ครับผม ได้ ใช่เพราะว่าเหมือนที่ แถลงข่าว
ครับ
ว่า ถ้า องค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ย ขาดหายไปในตลาดเนี่ย อุตสาหกรรมกุ้งก็ขับเคลื่อนไปไม่ได้
ครับ
มีแต่ผู้เลี้ยงอย่างเดียวไม่มีผู้ซื้อมันอยู่ได้ไง
ก็เป็นการเหมือนกับว่าที่พี่ปุ๊กพูดก็คือเป็นการสะท้อนปัญหาละเรื่องของวิกฤตราคากุ้งณปัจจุบันนี้ใช่ไหมพี่เพราะว่าตอนนี้เราคือผู้ส่งออกเราก็
ใช่ใช่
แย่อยู่
มันต้องมานั่งคุยกัน
อ่า
ว่าเอ๊ะมัน จะทำไงให้มีเสถียรภาพราคา
ครับ
ในแนวยั่งยืน ไอ้กลุ่มเครือข่ายที่ตั้งขึ้นเนี่ย เรามีนโยบายใช้การเจรจาการพูดคุยเป็นนโยบายหลัก
ครับผม
แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อน
ดีมาก
ไม่ได้มองไปในเรื่องของ นอกระบบหรืออะไรที่มัน
อืม
ไม่ถูกต้อง
ครับผมเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยครับพี่ปุ๊กครับ
นะครับ ครับ ในความคิดของผมผมต้องการอย่างนี้
ครับผม
ผมก็หวังว่า ภาครัฐหรือสมาคมแช่เยือกแข็งจะได้หันกลับมามอง
ครับ
เกษตรกรเพื่อที่จะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นครอบครัวใหญ่
เรียกว่าเราร่วมกันเดินไปด้วยกัน
ใช่ต
ครั้บ
องจับมือไปด้วยกัน
ครับ
คนใดคนหนึ่งเดินไปอย่างโดดเดี่ยวเนี่ยผมว่าณนาทีนี้เวลานี้ผมว่ามันไม่ใช่สถานการณ์นั้นละ
ครับผม
มันต้องช่วยกัน
ช่วยกันนะพี่
เพราะว่าตอนนี้เรา สำหรับประเทศไทยแล้ว การสูญเสียความสำคัญในตลาดโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากที่เป็นภาระหนักอึ้งที่
โอ้
เดี๋ยวว่าจะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ ค่อยๆถัดจากเบอร์6มาเป็นเบอร์5เบอร์4นี่มันก็
<laughs> ก็ยัง
ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่นะ
ในขณะที่เราอ่อนแอในคู่แข่งเราแข็งแรงขึ้นหมดเลย
ครับปัจจัยบวกทุกอย่างเข้าทางเขาหมดเลย
ใช่เข้าทางเขาหมดเลย
แต่เราเนี่ยเจอทั้งปัจจัยภายในประเทศที่ว่านโยบายของภาครัฐที่อาจจะไม่เกื้อหนุนที่ในเรื่องต่างๆในด้านต่างๆเช่นในเรื่องของ
ครับ
พื้นที่การเลี้ยงพื้นที่การผลิตอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ตรงนี้คือเราก็พยายามที่จะ ตั้งตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแบบเป็นกระบอกเสียงแทนกลุ่มผู้เลี้ยงว่าปัญหาที่แท้จริงสะท้อนปัญหาที่แท้จริงว่า
ใช่ครับ ครับ
ผู้เลี้ยงที่ต้องการอะไร
ครับ
อืม
ครับประมาณนี้
อืมครับ
แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ
ที่การ รวมตัวครั้งนี้ เป็นความยินยอมพร้อมใจที่มองเห็นว่าการร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยโดย
อืม ครับ
ไม่มีผลประโยชน์
อ่า
ส่วนตัวเป็นเงื่อนไข
ครับ
มันเป็นการตั้งต้นการรวมตัวที่ดีมาก
ครับผมก็คือทุกคนเนี่ยต่างเขาเรียกว่า ต่างที่จะทิ้งผลประโยชน์เอาไว้ข้างนอกแล้วก็เข้ามาด้วยจิตอาสา
ครับ ครับ เพื่อส่วนรวม
ด้วยเพื่อส่วนรวมด้วยจิตอาสา
โดยจิตอาสาครับ
อืมครับผม
มีความตั้งใจอย่างนั้น
ครับ
ครับ
ได้ครับเป็นนโยบายที่ดีมากเลยครับพี่ปุ๊กครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของด้านการตลาดตรงเนี้ย
ครับ
เป็นที่ทราบก็อย่างที่เรารู้กันว่าที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าของเราผลผลิตกุ้งเราเนี่ยเราเรื่องของการส่งออกเป็นหลักประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าที่เราเกิดวิกฤตราคาที่ผ่านมาเนี่ยครับได้มีการขับเคลื่อนโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าภายในไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในหรือแม้กระทั่งกรมประมงก็ตามเนี่ยครับพี่ปุ๊กตรงเนี้ยพอเราเห็นในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วที่ว่ามีการกระตุ้นการบริโภคกุ้งภายในประเทศตรงนี้ครับ
ครับ
ตรงจะเป็นแผนระยะการเขาเรียกว่าเป็นแผนการดำเนินงานของเครือข่ายด้วยไหมครับที่เราจะส่งเสริมการบริโภคกุ้งภายในประเทศ
กล่าวถึงว่า จุดที่สำคัญ
ครับ
ของ สวัสดีครับพี่ จุดสำคัญ เรื่องวิชาการการเลี้ยง
ครับ
ก็สำคัญ
อืม
แต่ณวันนี้ topic sentence ที่สำคัญที่สุดคือการตลาด
อ่า
เพราะว่า ถ้าเลี้ยงได้แล้วไม่รู้ขายใครเนี่ย
ครับ
ปัญหามันก็เกิด
ครับ
กลุ่มเรา เริ่มพูดคุยกันแล้ว
ครับ
นะครับว่า เราอาจจะต้อง หาเครือข่าย ที่จะทำการตลาดโดยตัวของเราเองบางส่วน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายภายในประเทศ
ครับ
หรือต่างประเทศ
ครับ
บางส่วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็คิดว่า หลักๆเราก็ต้อง พึ่งพาห้องเย็นเป็นหลัก
ครับ ครับผม
นะครับ และสิ่งที่จะทำได้ ก็คือดึงทั้งภาครัฐทั้งเอกชน
ครับ
ทั้งสมาคมแช่แข็ง เพื่อที่ พยายามเข้าสู่งาน ต่างๆในการโชว์สินค้า
ครับ
ว่าเมืองไทยเนี่ยเรามีสินค้าพรีเมียมเกรด
อืม
คือต้องทำการตลาดที่มันต่างจากชาวบ้านเขา
ครับผม
เพื่อที่จะสร้างจุดเด่นให้เป็นการดึงดูดลูกค้าต่างประเทศ
ครับ
เข้ามาชมว่าเอ๊ะเมืองไทยเนี่ย เขาก็มีสินค้าที่พรีเมียมเกรดเยอะมาก
อืม
เพื่อเป็นการชักจูงให้มีการออเดอร์สินค้าเข้ามา
ครับ ครับผม
ตรงนี้มันจะช่วยเรื่องเสถียรภาพราคาอย่างยั่งยืนนะฮะอย่างยั่งยืน
ครับผม
มันไม่ใช่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็หายไป
ครับผมทำแบบยั่งยืนก็คือเขาเรียกว่ารุกตลาดในประเทศทั้งเชิงรุกแล้วก็ตลาดต่างประเทศเชิงรุกด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับก็นี้ ปี
ครับ
62ที่จะมีการแสดงสินค้าที่เมืองทอง Impact
ครับ
เมืองทอง
งานไทเฟกใช่ไหมพี่
ไทเฟกครับไทเฟก
ครับ
วันที่ 28 พฤษภา
ครับ
ถึงเดือน
ถึง
2 มิถุนายน
2 มิถุนา
ประมาณนั้นครับ
ครับ
ทางกลุ่มเครือข่ายเนี่ยก็จะ ขอความร่วมมือไปยังห้องเย็นที่มีความพร้อม
ครับ
ที่จะไปโชว์สินค้าพรีเมียมเกรดให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้เห็นว่าณวันนี้สินค้ากุ้งเนี่ยมันโดน การพัฒนาที่มี value added
มีการเพิ่มมูลค่าแล้วก็เรื่องของ
เพิ่มมากขึ้น มูลค่า ของสินค้า
คุณภาพรสชาติก็ดีเยี่ยม
ครับใช่แทนที่ซื้อมาขายไปเหมือนอดีต
ครับ
แล้วก็เริ่มมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อหนีคู่แข่ง
ครับผม
เหมือนกัน
ครับผม
ครับผม
ครับก็เป็นในส่วนของตัวนโยบายทางด้านการตลาดทั้งในเชิงรุกที่น่าสนใจมากและน่าจับตามองนะครับ
ครับผม
ครับสุดท้ายครับพี่ปุ๊กครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากในนามของประธานกลุ่มเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยครับผม
นอกจากการ รวมพลังที่เหนียวแน่นนะมีเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งที่ผมอยากจะ วิงวอนและก็เชิญชวนเพื่อนเกษตรกร ผู้เลี้ยงกุ้งก็คือ ให้ถ้าท่านเห็นว่า วัตถุประสงค์ของเครือข่าย
ครับ
มีประโยชน์กับอาชีพของพวกเรา ขอเชิญนะครับ
ครับ
ไม่ปิดกั้นครับขอเชิญ
อืม
ชมรมต่างๆทั่วประเทศ ทั้งภาคกลางน้ำจืดหรือทางตะวันออก หรือทาง ชมรมใดชมรมหนึ่งที่อยู่ระหว่าง การพิจารณาหลักการและเหตุผลตัดสินใจว่า จะเข้าร่วมกับเครือข่ายหรือไม่
ครับ
ผมขอเน้นย้ำว่าเครือข่ายที่ตั้งมาเนี่ย เป็นองค์กรที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไร
ครับ
ส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
ทำเพื่อหมู่คณะเพื่อพวกเราเพื่ออาชีพของพวกเราทั้งนั้น
เพื่ ออาชีพของคนกุ้งเราทั้งนั้น
คนกุ้งทั้งนั้นนะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ขอพี่ปุ๊กทางประธานขอฝากไว้
ครับผม
ยังไง
มาร่วมกันเยอะๆครับครับครับผม
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับพี่ปุ๊กครับขอบคุณท่านประธานขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ